สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ นี่เข้ารอบครับผมอ่านคำ รอบค่ำครับผม เอามาเร็วเด็กๆมา เดี๋ยวดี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 เดี๋ยวก่อน ของดีดีทีหลัง นะ เอาไม่เอาไม่ใช่นี่ไม่ใช่ของดีดีต่อยของลูก ยึดของดีดีอยู่นู่น นี่ให้ลูกก่อนเนาะ นั่นของดีดีเนาะ นี่ของหนู มานี่มาเดี๋ยวลูกมา นี่ของหนูมา แน่มีขาวลอยกินกับแม่ ฮะ มีขาวลอยกินกับแม่ฮะ นี่ของมีขาวมานี่มา อันนั้นของแม่ มาเร็วมา นี่ของมีขาวเจไปเร็วนะครับให้มันหนิมเนาะ อย่าลงไปอย่าลงไปยืนกินดีๆนี่ เธอเนี่ยวนเนี่ยถุงเท้าขาวช็อกโก้เนี่ย วนทุกกระบะเลย มาเอาหนูเอา วนทุกกระบะเลย ดูไปวนเขาทุกกระบะเลยดูครับ FC ดู ตุลักตุเลหน่อยครับวันนี้ฝนตกครับ ทำไมอ่ะหนูฮะ ทำไม หมดแล้วดีดีหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวเอาให้อีกเอาให้อีก นะ ไม่อิ่มเดี๋ยวเอาให้อีกอันนี้ของดีดีเป็นเม็ดได้ตะกี้ก็ใส่นมแพะด้วยนะครับ FC เนาะ ยังมาลอยกินเม็ดอีก เอากินเร็วดีดีกินเร็ว นู่น เอาเร็วเอาโอ้โหชุลมุนนิดนะครับ FC เด็กๆลุงเดียไม่ได้ไม่อยากให้กินแบบแห้งนะครับเอาดีๆเอากินเลยกิน กินเดี๋ยวกิน กินเดี๋ยวดีๆกิน ไม่อยากให้เขากินแบบแห้งนะครับเดี๋ยวมันไปอืดตอง เอาละล้างเดี๋ยวล้างปืนขอก้อนกับเนี่ยเด็กๆจงใช้น้ำอะไรลุงเดียเปิดน้ำ นี่เตรียมตัวอื้อกันแล้วครับไม่เป็นไรครับปืนด้านหลังล้างง่ายครับ เดี๋ยวเป่าพัดลมให้แห้งนิดครับผม สักแป๊บเป่าให้มันแห้งหน่อยแล้วก็ สักการะปูนะครับ สักการะแห้งดีนะครับ เออก็ตามสบายเลยด้านนอก ดู FC นี่ขนาดกินตะกี้กินกันจน ก็ยังไม่ไหวนมยังมองอีกมองอีก นับก่อน 2 3 4 5 6อีกนอนึงไง7โอเคครบ <laughs> ครบดีดี ดีดีก็กินแล้วพอรู้เรื่องนะ ยังดูดีๆกับเหนื่อย เหนื่อยพอๆลุงเดียเลย <laughs> สู้นะดีๆนะ ดีๆ สู้นะ สู้นะ สู้นะสู้นะ <laughs> นี่นางน้อยเลย นางน้อยเหนื่อยนักหรอกอยากมีลูกนัก อยากมีลูกนัก ฮะ อยากมีลูกก็ ต้องเลี้ยง แต่เถอะเผื่อลุงเดียด้วย ไม่เหนื่อยคนเดียว นี่จำไว้นะครับ FC การมีลูกสาว นะครับ สำคัญ ยังไงก็คือ ถ้าเป็นคนก็คือ ล้านเราแน่นอน <laughs> ต่อให้มันไม่มีพอ <laughs> มันก็ล้านปู่หลานย่าแน่นอน หลานตาหลานยายหรืออะไรไปนะ ปู่ย่าตายาย ภาษากลางลุงเดียไม่รู้ก็เรียกแทนแบบไหนนะ ตายายเหรอ พ่อของแม่ แม่ของแม่ แต่ถ้าแน่ๆเรามีลูกสาวแน่นอนครับ นี่ <laughs> เนี่ยเลี้ยงดีๆแล้วนะต้องมาเลี้ยงลูกดีๆดูครับเนี่ยเสียโดมทำอะไรบ้างครับ เปรียบเสมือนเหมือนคนเลย นี่เป็นคติสอนใจได้เหมือนกันนะครับ FC เห็นไหมครับ นี่ขนาดกินข้าวแล้วนะครับ ดู นี่ขนาดกินข้าว มีสิทธิ์ฝนตกอีกครับผม ตอนที่ว่าอัดคลิปลงไปให้ FC ดูนะครับ พอสักพักนะครับ ไม่ถึง 20 นาทีลงตูมทีนี้หนักเลย นี่เพิ่งหยุดตะกี้นี่ครับ นี่ก็ล้างคอกล้างได้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เอาสักกระดาษนะครับ เอาหญ้าเทียมมาปูให้เด็กๆนอนนะครับ เดี๋ยวถ้าฝนตกก็ค่อยมาคลุมไอ้ตัวนี้ด้านบนครับ ไอ้นี่ให้เขาโล่งๆก่อนครับ พอได้แล้วมั้ง ให้ดีดี้นอนบ้าง ให้แม่นอนบ้าง มันจะอะไรขนาดนั้นนะ จะอะไรขนาดนั้น อ่ะ พอได้แล้ว ดู ช็อกโก้ อย่างอ้อนแม่น่ากลัว ดู เนี่ยจอมโวยวายครับ เนี่ยจอมโวยวาย เนี่ยแล้วดูพุงครับ FC ดู ยังจะไปกินนมอีก ดู ยังไปแย่งนมอีก ยังไปแย่งนมอีก ไม่ต้องให้กินแล้วดีดี้ ดูแต่ละหน่อครับผม ดูพุงครับ FC ดู มีข้าวกินไม่มากนะครับ ผมก็มีข้าวดูครับ จ้ำม่ำ แต่อันนี้จ้ำม่ำกว่า <laughs> แล้วดูนู่นช็อกโก้นู่นตรงตาบข้าวนั่นครับ ดู ลิงมันลุกกันนุ่นนะครับ ลุกไม่ไหว กี่ดูว่าป่าพุงมือไม่รอด ดูครับ FC ดู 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 ยังไปวนนมแม่อีก ดู ดู ดูมัน ดูมัน เอาพอ ปิดไฟแล้ว เดี๋ยวปิดไฟแล้ว โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ Good night ราตรีสวัสดิ์นะครับ คืนนี้ FC ให้ดีดี้ได้พักผ่อนนะครับผมนะ ก็ไปแล้วนะดีดี้นะ นอนเนี่ยมันไม่หนาวนะ ดีดี้ก็กินแล้ว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม